มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้าปิงโง่ปิงโง่มาแล้วพี่น้องพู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 น ทางบ้านนางสีแล้วคือสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยพู เป็นเหงาเป็นเหงามาแล้วจ้า พี่ส่วนทางตะเวนออก อันนี้คือทางทิศใต้เด้อพี่น้องทิศใต้ ทางนี้ตะเวนออก อันนี้ทางเหนือ อันนี้ทางตะเวนตกประเทศไทยทางนี้จ้า ลกไปลกมาผัด ตมบ่มีน้ำผัดจากโปดพี่น้อง ตัวมีน้ำผัดลกม้วนม้วน
อืมจะนอนกับพ้นมาดอกเฮ้ย
ฝนกำลังลงมา บาดจะเปิดน้ำในแท่งเพราะว่าน้ำแท่งกระเบิด
บ่มีน้ำก็เมียนมื้ออื่นบ่ได้โลกเลาะน้ำเนี่ย
พวกคนงานก็ลกอยู่พุ่นลกอยู่พุ่นก่อนจังมาสมาลกพี่
จะไปทางใด น้ำ
ลกไปลกมาผัดบ่มีน้ำ
แห้งไว้อีหลีเนาะเฮ้ย
น้ำก็บ่มีในนี่นี่นั่น กราบสบายดีจ้า ลูกกาดตอนแรงพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแล้วก็ชึ่งเดี๋ยวได้บาทนี่
น้ำในอ่างใหญ่ก็บ่มี
โอ้ยมันบ่แดดเลยเนาะ
ยามแดดก็บ่ได้เป่งใส่นะ
บอดให้บอกเอาลูกน้องเลย
ฮ้อนเด้ สิตกก็บ่ตกลีลาปากกระป๋องปูปุ้ยอยู่พ้นก็ได้ เป็นลูกชาวนา พ่อแม่ไผน่าจะน้อย จนว่าใหญ่จนเฒ่าก็ยังเฮ็ดนา ตกมาปีนี้จนบ่มีแฮงที่เฮ็ดนา ตั้งแต่ช่วงเวลาดำนามานี่ มื้อนี้เจ็ด มื้อที่เจ็ดเลย สิบ่มีแฮงดำของเตพี่น้อง ดำมามันเจ็ดมื้อที่เจ็ดจ้ะ ก้านี่ก็ประมาณเก้ามื้อบ่
บ่ฮอด
สิบสิบปลายมื้อสิบปลายวันนะคะ
เดี๋ยวฮะปอลี่ฮะกระเช้ามือ เอาเองว่าน้ำลังนะ
เออแต่นี้ว่าน้ำดังเนาะ
เองว่าทอดว่ายันบ่พอเด้
ไปแล้วพันเรือพอดีเนาะ เรือ
เหลือบักหลาย
เรือเป็นตา
ไม่แท้แต่บ้านต้องหายพอเลย
กายายรุ่นเรือเป็นตาพี่เนาะ
เบ้อจักโหเข้ามาหยังไงนอนบ่ บักด่างด่างอันนี้เบิ่ง เขาเขาน้อยเหยียบละโป้ลงเบิดแหละ เด้อเด้อ เด้อเด้อ เด้อ เด้อเด้อ เด้อเด้อคือบ่มีหูนี่โอ้ยคุณกูอยากตักถึงจักงักงักคักงักเบิ่งอยู่ ไล่เขาไล่ต้นสิให้กินต้มตับต้มปอดดอก เด้อเด้อ นี่นี่เท้าเท้า ลัดมัน ลัดมันมันสิลงละบาดนี้ เด้อ
หิวข้าวแล้วพี่น้อง
เด้อ
หิวข้าวแล้ววันนี้โอ้ยพาเรือมาโลด
เด้อ รอเท้ารอ เด้อเด้อ พอละตูน
ต้มต้ม
ตูนพอละ
ให้มันจัดการได้ต้มเลย
ว่าสิต้มตับต้มปอดให้กินตูนพอแล้วตูน พอพอ พอ ลงแม่ลงแม่ เด้อ เด้อ เออมาย่ำมาต้นเออเฮ้ยทำบ่มาลง
มืดฟ้ามืดฝนมากอ่ะ ตกก็บ่ตกได้ฮือฮ่าฮือฮ่าอยู่
มันตกอยู่บนไก่เลย เจ็ดโมงเหรอเฮ้ย
สี่โมงป่ายแล้วจัก
เลิกค่ะบ่เป็นหาหรือบ่ค่ะ
จักโมงละวัน ห้าโมงเลย
อืม เอ็งขึ้นแล้วจ้ะ ห้าหนึ่งเขา
หกโมงจึงพาเขาขึ้น
อืม ห้าเห็นแล้วแหละหมอชิโตน่ะ
หกโมงเจ็ดโมง
โตบ่ได้เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายนะ
กินอยู่นอนนำ
อืม
บ่อ้อยเริ่มไถนาแล้วจ้าไถนาไว้ดำอื่นพ้อง คาดพร้อมบ่ฮะ ไปเลื่อนเพิ่นแล้วของเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลาะดำ นำให้นำนาเซยพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปเลิน ขาดเรียบร้อยจ้า ให้ปีนี้สิบ่ได้ดำพี่น้อง ยายดอยผักบุ้งมาเสียบใส่แล้วเนาะ เอาผักบุ้งแก้วมาเสียบใส่ อืมป่าหัว
ขาดเรียบร้อยขาดไปเรียบร้อยเลยดำนี่ก็ขาดแล้วนะ อยากกันลงคอรถเนาะ
ใกล้อยู่พุ่นน่ะน้ำก็บ่มีน้ำในทางบ่มีบ่
รถเลยได้กระเพาะเออมันค่ำเลย
มันโปด โปด
มืออื่นจึงลง
ดูดน้ำใช้
คนน้ำเบิดเลยมันบ่แดดน้ำมันก็บ่ไหลแล้ว
โอ้มีน้ำจัง
มันคือฝน
มักถั่วยังเต็มคันพี่น้อง เมื่อก่อนนางนางปลูกบักถั่วนั่นนี่แล้วเนาะปลูกถั่วนี่
แอวเจ็บแอว
พอลอยบ่นี่ พออยู่ตรงนั้น
สองสี่หกแปดสิบสอง ยังหมัดให้เขาเขาเดี๋ยวนี้
เตะก็เบิ่งในเด้อน่ะกระติกน่ะคือออกลอกอยู่
ยาแล้ว
ใครสิกล้ากิน
อ้าวมันข้ามมาลกไปแล้ว
ดำอยู่กับอ๋อเฮ็ดอยู่กับ อยู่เฮือนนางหกคนพี่น้อง ไปพูดจักคน
ฮะ
หาบ่อืม
สิบหก
เอาเป็นมัดบ่แห้ง
เอาเป็นมา สามสี่สามสองสาม
นางโลกเป็นมัดเนาะ
หกสามแปด
ผู้ชายสามคนอ่ะให้ให้เป็นรายวันเขาเจ้าบ่ได้มัดเนาะบ่ได้มัดก็
ได้ดอกแหงประมาณแสนกว่า เอ้ยแบบนี้บ่บ่นำ แล้ว แล้วเอาคนเอา เอาของสามสิบแปด
มื้อเช้าก็สิได้ดำเนาะ คาดไว้มื้อเช้าได้ดำ แม่เบี้ยดอกเลืองเจ้าว่าดอกใหญ่ว่าจะเจ้าว่าพันดอกใหญ่ดอกมันเบี้ยมันเกิดได้หลาย จะซับมันเด้อ บริษัทก็ตัดตัดดอกหญ้าพี่น้องมันออกหญ้ามันออกดอกแล้วมักหญ้านะมันเสียบคาส่งคาเสื้อ
ครับแต่ว่า
จะบอกเลื่อยตัดจะมาตัดแม่เลื่อยตัดหญ้านะตัดพวดพวดไป
บักเลื่อนมันหวานทุยได้นี่ มันเกี่ยว
แถวนี้
อืม
พญายเลื่อนบ้านพุย
อืมมันเกี่ยวเกี่ยว
ไว้เกี่ยวให้งัว
ที่ตายจะบ่งาม เป็นงามจะเกี่ยวบ้านไปเลย เลยตาของงัวมัน
เขาไว้ตัดให้งัวเจ้ายังมาซับของมันอยู่
ครับดอกหญ้า
อ๋อมันก็กินคือกัน
โอ้ย
ตัดรวมๆกันนะ
เออ ข้างเอาไว้แบบนี้เช่าบอกนะ ถ้าเรื่องบุกเกิดเนาะ
บรรยากาศยามเย็นจ้า ขึ้นจากหน้านาจนว่าค่ำมืดจ้าแก้วสบายดียามเย็นเด้อจ้าสิขึ้นบ้านก่อนพี่น้องสิขึ้นหน้าสิขึ้นบ้านขึ้นไปหายายอ้อยเนาะนั่นเด้ความว่านางเป็นประสาทพี่น้องว่าสิถือแล้วกินไม้แล้วพาขี่รถออกมาคานกลับไปอีกเสียเงินไปยายอ้อยจ้าเมื่อวานนี่ไปแล้วเท่านึงบ่พ่อเพิ่นเนาะเพิ่นออกหน้าสงสัยนี่แหละทางแต่บ้านนางเข้ามาในหมู่บ้านเนาะประมาณกิโลหนึ่งพี่น้องขี่รถมาประมาณกิโลหนึ่งจ้าไอ้หน้าว่านเขาเจ้าเด้พี่น้องนี่หน้าว่านเนาะเขาเจ้าว่านงามอยู่เลยจ้ะเอองามฝั่งนี้ดำจ้ะดำอันนี้คือหน้าบ่อเจนะพี่น้องหน้าบ่อเจ ฝนลงเม็ดแล้วปล่อยๆแล้ว อันนี้คือบ้านบ่าวเจจ้า นำนางไกลแล้วบ่โพสี ยังยังนางโพสี อันนี้ก็วัดนะจ๊ะวัด ถึงแล้วจ้าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อยู่เฮือนอีกบ่เนาะ มาเมื่อวานก็ค่ำเติบแล้วแต่นางก็บ่อยู่จ้ะ นางไม่อยู่ พื้นไผ่ก็คือมืดอึบคึบอยู่ อยู่ว่าบ่แม่นมีคน ไปโซลาร์เซลล์บ่เปิดกับเจ้าก็เปิดไพ่อันน่ะติ สิไปเขานอนแต่เว้นแต่ว่าวันแท้หังกา แต่เว้นหังกาตกดิน
เขาวิ่งหัววิ่งหางล้างมือแล้วเขาเที่ยวชักยา เขาเป็นลายมือ
เป็นหยัง
จากโซ่เขาขึ้น แล้วก็เลือดดักก็ออก
แต่ต่างส่งขึ้นเลือดดังก็ออก
ก็ เที่ยวชักยาชอบมือ
สักอย่าง จะแก้แก้ปวดบ่
จักแล้วไอ้ช่อง
บอกอาการให้เขาให้ฟังแล้วเขาก็ซักให้
เออ แล้วกดตักช่องแล้วก็แล้วก็บับลุงให้ แล้วก็สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีเจ้ากินข้าวแลงแล้วไป
กินแล้ว
กินข้าวกับปิเลอร์
กินข้าวกับต้มแล้วไม่ข้าวมาให้
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเอิ้นถามกะจนปากซีก็บ่เห็นเงียบซิมอยู่เขาว่าออกหน้าออกหน้าเจ้าออกหน้าเขาว่าบ่
เพราะว่า เฮาเออเฮาเฮาว่าเฮาสิไปข่าวแล้วทะโลบเลย ตักโชคขึ้นแห้งเลยเขาแก่ข่อยออกนะ ออกไปแล้วก็นอน
ออกไปนอนเลยอยู่นะ
เออข้าวก็ไม่ได้กินวานเลยนะกินแต่ข้าวเช้าข้าวเพชรก็ไม่ได้กินข้าวแรกก็ไม่ได้กิน
เป็นยังบ่อยากกินข้าวกินน้ำ
บ่อยากกินข้าวแล้วก็บ้าแล้วก็ บ้าหอดแล้วก็เขาจับเกิดช็อกเขากินเข้าไปแล้วกินยาแล้วก็เขานอน ทีนี้ก็นอน
สอดแจ้งปัก
ก็แจ้งป้า โอ้ยไก่กูว่า
เบิดเงินใช้ละไป
เบิดแล้วเครื่องกระชักกระหยา
หืม เบิดแล้ว
โอ้โหว่าโอ้ยเราอะ เลี้ยวเบิ่งชี้วานน่ะบ่แววน่ะมาก็บ่แววจักเทื่อมันคนอยากบอกว่าให้เอามาล่ามาจอบมันเขา ก็บ่ได้โอ้โห
ไผ ไผบอก ว่าสิบอกข่อยมาจอบ
เราก็ เออ เราไปไอ้ เลาะลำยาแล้ว ชี้ไป แล้วก็โอ้ยเฮา จะว่าอยู่จะ
นี่เด้อจ้าอันนี้เงินเอ้ยหนู ก็เออขอบ <laughs> ขอโทษนะคะตีนปลายตีนเล็บ ก็ขอบคุณเอ้ยหนูทางเมกาเด้อจ้าเด้อเอ้ยหนูเราก็เป็นคนในบ้านนี่แหละพี่น้อง เออแต่แต่เพิ่นไปอยู่เมกาแต่ดนแล้วแต่น้อยพงอืม เพิ่นผากเงินมาให้ยายอ้อยใช้เนาะจ้ะเนาะ ไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน อืม สองสี่หกพันบาท หกพันบาทนะคะ
โอ้ ยตายละกู
จะสิเอาจักใบ
เจ้าให้ก็ได้ก็เอาให้ใบเลยก็เอา
เอาใบเดียวค่อยว่าเอาใบเดียวก็พอ
<laughs> ให้ใบเดียวก็เอาขอบคุณค่ะ
ที่เหลือ อืม
ให้จีดีให้ให้ร่ำให้รวยเด้อสร้างผู้โชคสร้างผู้ขาไปให้จ้า
อ่า จับเอามันเบิดก่อนจะให้โชคจะให้จะให้พรเอา มารอเล่นน้ำลาวอยู่
<laughs> แค่นี้แล้ว กันจะจดอีเด็ดสาธุเด้อให้ร่ำรวยแล้ว
อ่าให้พรด้วยพร ให้พรวิเศษดู
ให้พรพิเศษ ไปดู
อืม
สาธุให้ดูร่ำรวยเด้อผากเงินมาให้ น้องนุ่งใช้ ให้มีเงินมีคำไหลมา กมือกมือชักผู้ชมชักผู้ยืนเด้อชัก อับราพ่อสา
ทางผู้ส่ง ปืนสาธุเจ้าค่ะ
ธุ
เบิดพอดีบ่เงิน
อ่า เบิดพอดี
<laughs>
เออ เอาพูดได้ว่าให้เขาจะได้เยอะเจ็บสักรอเช้า
โอ้ยมื้อร้อยซาวร้อยซาวซื้ออยู่ซื้อกินอีก
เออ
ปีนี้ก็บ่ได้เฮ็ดนาอีกเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็โอ้ยเขาอ่ะ เขาแล้วว่า ไปเตะแล้วก็ชักไปเบิกซะก่อน เขาก็เทชัก มาเบื่ออื่นเลยที่ไปอีก
มันปวดบ่มันเป็นอะไรจังค่อยซักเที่ยวซักแต่ยานะ ปวดอยู่หม้องแผลน่ะ
ตะกี้ ตะกี้เรามาปวด เขาคือเล่าจะพังเขาเสียยามาจะเบิ่งเด้อ ว่าเขาชักเขาชักยาจะบ่โด แล้วละอาญาให้อันนี้ให้เขากินเลือดดังเขาออก เอามาให้กินละตาให้แล้วมาตูมันเนี่ย ตาเขาก็บ่เห็นรูปนี้ยาบ่รู้เอามาให้
อันนี้ยานั่นตัวนี้นะ
แล้วมากินแล้วมันหุบค่ะเบิดตาให้ละ
อืม แค่อักเสบอักเสบ มันปวด มันหุบ
เออ มันไม่ได้ปวดมันหุบมันบ่เห็นหูแล้วอันนี้ก็มันก็เศร้าปวดเออเดี๋ยวจะโจเลย
อืม เซาปวดแต่ว่าตาบ่เห็นบ่เห็นหู
เออตาบ่เห็น
มันหุบตาหุบตาหิบเข้าไปเนาะเชื่อแล้วกัน
เออตาโบเขาโบเขา แล้วไปย่างไป ออกหน้าแล้วไปเบิ่งรับ อะไรลกกาย โอ้ยร้านแล้วก็ว่ากูจิตีปะเฒ่าเลย ย่าน่ะค่อยไป กะกบอะไรนี่ แม่เฒ่ามาเจ้าสิมาอยากเบิ่งว่า แล้วแม่เฒ่านั่งเบิ่งแดดจักน้อย แล้วก็ไปนั่งเบิ่งเขา คอยมาเอาตกคะแนนคักๆร้านแล้วว่าตกคะแนนคักๆตายคักๆบาดนี้
มัน
มาฮอดหกกคอแล้วพักผ่อน
ไปอยู่เพื่อน
โอ้ยอยู่เฮือนเบิดมือ
อยู่แบบนี้อยู่บ้านทั้งวันจ้า
เออ นอนเบิดมือ
มื้อนี้อยู่บ้านทั้งวันเนาะ ปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้แล้ว
เออ
ก็สิได้ซื้อกินหรือว่าขอเขาเจ้ากินนี่แหละอืม
เออ ก็ขอกินแล้ว
เพราะว่าลูกเต้าก็บ่ได้ขึ้นมา
คือ ก็จะว่าเขาก็ว่า ก็พูดแต่ไปฮอดได้ดอกเมื่อวานเนี่ยพอก่อน คนขวาฮะ โทษมาได้ละ เด็กว่ากะมันเป็นเพชรใบบ่วะ เขาไปคั่วฮะให้อ้ายมุดรับฮะ
มันน่ะ ลูกชายน่ะ
เออแล้วว่าให้บ้า
ซื้อหยังก็ซื้อหยังก็
ฮะ
ซื้อหยังก็
ชื่อปอก
เออบอกปอง
เออ แล้วให้บ้า แล้วเบิ่งสะก่อนว่า เขาตาบ่ก็บ่เห็นหุ่งเด้เนาะ
มีลูกชายผู้เดียวก็ได้ ไปกรุงเทพ
เขาจะว่าโอ้ยเขาว่าเบื่อเลยว่ะ แล้วรักใช่รักใช่
เพื่อนำศพมาให้
ลูก อีดอกอ้อย เขาไปทำงานเขาไปดับได้แม่แล้วเขาชื่อว่าให้ฮะ
ดอกอ้อย อ้อยใช่ ดอกอ้อยใช่
ลูกปลาแพงเด็ก
เอ อ
แต่ต้องเลยเมื่อวานเลยว่าล่ะ
เอ้ย
อยาก อยากแต่ก็แม่ชื่อ
อันด้านหลังบ้าน ได้ไฟที่อัน ไอ้เขาเจ้าติดให้กระหุง
โอ้ย
พอได้หุงหรือยัง
ดอกอ้อยเอามาให้ แล้วเธอก็เอาเยอะเลย เอาให้แล้วก็เอาลง
อันนี้ก็บ้านละสาวอำมาลาพี่น้องบ้านละสาวอำมาลานะงานหลังนี้ นี่ก็บ้านโพสีเห็นข้างหลังบ้านงานโพสีด้วยพี่น้องงานนางโพสี มื้อสิไปสายมื้อ
มือไม่ได้ไปดอก นอน อยู่พักผ่อนว่าได้ไป เพราะว่ามันมีแห้งเขาก็เขาอยากออกมาซองมาก็เลย
ออกเมื่อวานนี่เออเออผู้มาเอาออกไป
วิว
วิว
เออ
มารับเอาแบบออกไปนอนเล่นอยู่นะ
เออไปชักยาแล้วก็เออว่าจะไปเขาเรื่องที่ร่มแล้วไม่ได้เขา แล้วเขาโทรบอกลูกว่าให้แกออกนะ แล้วก็ออกนะออกไปแล้วเขาว่าโอ้ยเขาไม่ได้ให้เขาเขา ให้เขาได้ไงวะ เขาก็จะเขาว่ะ เล่าเขาเขากับกระเจกับบัวบี้ว่ะ
เดี๋ยวสิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยนางก็ได้เอาไก่นั่นนี่มันออกลูกแล้ว
แล้วให้นอนพักผ่อน ยัดต่ออีกแล้ว <laughs> ทั้งลูกทั้งแม่
หึ เอา ตอนตอนที่มันพักอันนี้มันออกแล้ว
เออออกแล้วได้แน่ลูกว่าจะเห็นบ่อยู่ในแม่มันนะ
อันนี้
เออ
ปาด ใหญ่ไว้อันนี้พี่น้องที่นางมาเบิ่งตอนนั้นนะว่าโอ้ยไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่นะ นี่ลูกมันนะ
ว่าจะเบิกให้
แล้วมันรับมาไข่ใหม่อีก
เออให้ไปอีก
ขึ้นมาทั้งแม่ทั้งลูกบาทที่นี่
เออเดี๋ยวทั้งแม่ทั้งลูก
ขึ้นมาทั้งแม่ทั้งลูก เจ้าก็ให้มันไข่เนาะ
เออถ้าบอกใครใครบอกอื้อผัดมาเขากินเนอะ
อืม
เออ
ก็เลยป้อนมันไข่อยู่นี่เนาะ
เออ แต่ไม่รู้ใครไม่ได้เป็น
เมื่อละเฮาก็สิเมื่อละเด้อ
เออจะดำให้ดำหน้าละ
โลกะมันงานโลกะ ไปรับคนงานมาแต่พูดนมบวชตะโนนปง
เออพูดได้หาคนลกกาหาคนดับหน้าเนอะ ว่าติดต่ออีดอกอ้อยให้กันไล่อยู่บ่
หกคนคนงานหกคน
อาจจะแหละแล้วเจอเขาจะกรอกันแล้วแต่เขา
จักสิจักมื้อแล้วแล้วเอาเมื่อก่อนพี่น้องจ๋ามาเหนียมลาพาจากก่อนนะจ๊ะสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีจ้า
เออก็พูดค่ะขอบใจเด้ อร่ำรวยเด้ ออยู่ดีไม่แห้งเลยจ้าสุเออ ชักผู้โชคชักผู้
จ้า
ผากมาให้สาธุ
โดยสาธุจ้า